ห้าสี่สามสองหนึ่งครึ่งชั่วโมงน่าจะพอ อ่ะพี่ทนเริ่ม เดี๋ยวเราจะพามาชมการใช้เครื่อง อัดช่องลม บล็อก สาม อาร์ นะคะเป็นเครื่องปั๊ม
อ๋อ
อัด ระบบลมนี่ ที่ดูกันอยู่จะเป็นรุ่นสี่เหลี่ยมธรรมดายอดนิยม นะคะอ่าน้องสุด ส่วนผสม
อืม
เรียบร้อย
อืม
ตอนนี้เราใส่รอบแรกลงไปเดี๋ยวมาดู
เออ
ระบบลมที่จะใช้อัดกันตอนนี้หัวกดที่อยู่บนเครื่องเป็นรุ่นสี่เหลี่ยมเดียวนะคะใส่รอบแรกแล้วก็ เอาเข้าเครื่องกดเลยครับ เนี่ย ย้ำรอบแรกสักสองสามรอบ เราใช้ระบบลม oil free เนาะ อ่าโอเคพี่ทนทำต่อเนื่องได้เลยครับ เป็นระบบลม oil free นะคะที่ใช้ปั๊มลมตอนนี้ปรับอยู่ที่หกบาร์ แล้วก็ถังห้าสิบลิตรเนาะกำลังไม่เยอะมากแต่ว่าเพียงพอต่อการที่จะสาธิตให้ลูกค้าชมกัน อ่าเดี๋ยวเราจะอัด สี่เหลี่ยมเดียวๆรุ่นนี้จะใช้อัดได้หลายหลายรุ่นนะคะตัวที่เป็น สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมกันศาสตร์ใช้รุ่นนี้ได้ ตอนนี้เราใส่ รอบที่หนึ่งลงไปแล้ว
เออ
อ่ะน้องสุดมาดูคุณแม่ ผู้ช่วยผู้ช่วยวันนี้ผู้ช่วยดูก่อนวันนี้ผู้ช่วยมาดูงานกันนะครับ
เออ ไม่ดูอ่ะ
อืม
ไม่ทำด้วย
อ่าเดี๋ยวให้ทำเดี๋ยวให้ทำ เนี่ยค่ะพอเอาเข้าเครื่องอัด แล้วเราก็ จะ ไปใช้วิธี ถอดปลดตาม ขั้นตอนการใช้งานของบล็อก สาม อาร์ ได้ขอบด้านข้างทั้งสี่ สี่ด้านเหมือนเดิมนะคะ สามารถทำงานบนแท่น บนแท่นที่เราออกแบบมานะคะ ปลดชิ้นงานได้กับเครื่องอัดเลย โอเค ถอดตามขั้นตอนได้เลยครับ ใส่ขาปลดล็อก นะดึงชิ้นงานขึ้นมาดึงกล่องแกนด้านในขึ้นมา
อืม
เนี่ย ได้ร่องข้างแจ่มๆทั้งสี่ด้าน โอเค โอเคสวยเนียนกริบยกไปตากเลยครับ เดี๋ยวจะได้ทำก้อนต่อไปต่อเนื่องกันได้เลย นี่ นี่นะ เดี๋ยวเราจะทำเราจะจะเปลี่ยนหัวกดให้ดูกัน โอเค แล้วพี่ทนก็ ทำตัวใหม่ นะตัวใหม่ที่เป็นกันศาสตร์มนต่อเนื่องได้เลยครับ นี่ประกอบ ประกอบชิ้นงาน ไม่ไม่ทำตัวตัวนู้นเลยครับเออ ตัวนี้ ตัวนี้มีตัวอย่างหนึ่งก้อนแล้วพอ ตัวนี้เราจะเป็นการใช้กับกล่องเดิมนะครับ กันศาสตร์ตัวใหม่ของร้านเสือจิ้มจุ่ม ดีไซน์เป็นแบบเหมือนหลังคา หลังคาโค้งมนนะคะ เหมือนเดิมค่ะเราใส่ ส่วนผสมรอบแรกแล้วก็
เออ
หลังจากก้อนนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหัวกดให้ชมกันนะคะว่าใช้งานยังไง
ไม่ทำได้ไหม
ได้เดี๋ยวน้องช่วยเดี๋ยวน้องช่วย ช่วยปลดล็อก
อืม ไม่ไหวหรอก
ทำไม่ไหวไปหาคุณยาย หรือน้องจะทำตัวเล็กๆของน้อง รอ
ตัวเล็กๆน้องก็ไม่ไหว
อ่าไม่ไหวงั้นไปพักก่อนไป ตอนนี้ชมกันต่อเนื่องนะครับกับการอัดลาย ลายใหม่ โอเคขอบคุณครับลูกอ่ะน้องมามาน้องน้องสุด โอเค นี่ ผู้ช่วยที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการเริ่มอัด ตอนนี้มีความง่วง เนี่ยเครื่อง เครื่องอัดของเรานะตัวเดียวนะคะสามารถเปลี่ยนแกน หัวกด ได้ทุกแบบที่เป็นขนาดเดียวกัน ตอนนี้เราชม ตัวใหม่รุ่นใหม่ เป็นแบบกันศาสตร์มนนะครับเดี๋ยวให้ชมกันว่างานออกมาจะเป็นยังไงตัวนู้นนะคะนี่ นี่งานออกมาตัวนี้ ครับลูก โอเค มา ง่วงนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ำๆน้องมาทำกับน้องใหม่อีกทีจะมาทำกับแม่ใหม่อีกทีนะไปนอนนอนดูพัดลมกับพี่ป่ะ นอนดูทีวีกับพี่นะครับ น่ะอันนี้ หลังจากเรากลับด้านมาแล้ว เราก็จะ นี่ นี่นะครับ ยกกล่องแกนใน ตัวนี้ออก แล้วก็คลายล็อกหางปลา เนี่ยตามสไตล์ ของบล็อก สาม อาร์ เรา นี่ค่ะใช้แผ่นรองหน้าเหมือนเดิมโอเคพี่ทนยกมาตากได้เลยครับ นี่ฮะ เราใช้เป็น ขอบสูงเนาะ จริงๆมันจะมี หน้าขอบเรียบให้ ทำได้อีกนะคะคือเปลี่ยนเฉพาะแผ่นรองหน้าก็จะได้งานที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวถ้ามีเวลาเราจะอัดแบบเรียบให้ดูอีกสักก้อนเนาะ โอเค พี่ทนเคลียร์พื้นที่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหัวกดกัน เนี่ย นี่นะนี่ อันนี้เราให้เห็นกันชัดๆเลยเนาะทำกับ เครื่องอัด นะคะ เครื่องอัดระบบลม นี่ค่ะ สิ้นสุดการรอคอยกันแล้ว นะ เดี๋ยวเราพามาชม การเปลี่ยนหัวกดกัน โอเคพี่ทนเตรียมพิมพ์มายัง นี่นะ เราจะเปลี่ยนหัวกดมาเป็นลายจีนตัวนี้นะครับ อ่าโอเคเริ่มแรกก็คือเอาตัวเก่าออกนะปลด ปลด ปลดลมตรงไหน อ่า ปิดวาล์ว บิดวาล์วตัวบนนะคะ แล้วก็ ปล่อยหัวกดลง เห็นนะเห็นชัดไหม โอเค เนี่ยค่ะ ก็คลายล็อก คลายล็อกหางปลา ตัว แท่นยึดนะคะ แท่นยึด แท่นยึด หัวกด อ่าโอเคแล้วจากนั้นก็ ปล่อยลมเข้านะคะ ให้กระบอกสูบดึงแกนขึ้น ฐานดึงดึงฐาน ฐานยึดแกนนะแล้วเก็บเก็บหัวกดในพี่ทนเอาหัวกดสี่เหลี่ยมมาให้ดูหน่อยยกยกหัวกดตรงนู้นมาให้ดูหน่อย เนี่ยตัวที่เราทำงานเมื่อกี้คือเป็นรุ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะเนี่ยมันก็จะมีหัวกดด้านข้าง โอเค อ่าตัวนี้ออกนะเราไม่ทำงานตัวสี่เหลี่ยมแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาทำเป็นรุ่นลายจีนโอเค นี่ค่ะตอนที่จะเอาหัวกดเข้า เราจะใช้ นะแกนในเนี่ยแกนในที่ลูกค้าใช้อัดอัดมือกันอยู่เนาะ ใช้แกนในตัวเดิมนะคะฐานตัวเดิม ใส่กล่องนอก อันเดิม นะคะอันนี้เป็นวิธีที่เราจะ เปลี่ยนแกนเป็นลายจีน เนี่ยค่ะประกอบเหมือนอัดมือเลยจากนั้นก็จะใส่หัวกด นะพี่รถอ่าเมื่อกี้หาหงายให้ดูแล้วเนาะหัวกดโอเค วางลงไปให้ลงตัวนะครับแล้วก็เอาเข้าเครื่อง เอาเข้าเครื่อง โอเค จากนั้นเราก็จะปล่อย ปิดลมปิดลมให้หัวกดตกลงมา เนี่ย หัวกดก็ตกลงมาแบบนี้ โอเคขยับให้เขาแนบสนิทกันแบบนี้แล้วก็ใส่หางปลาล็อกล็อกยึดกับหัวกด นะคะ นี่ นะเราช่วยกัน ถือกล้องไปด้วย เนี่ยแค่บิดบิดให้เขาหมุนไม่ไปนะคะ สลักแน่น เราใช้ตัวยึดกับแกนฐานฐานล็อกหัวกดเนี่ยทั้งสี่ด้าน เนี่ยโอเค ฝั่งนู้นเรียบร้อยฝั่งนี้แน่นเรียบร้อย ก็เปิดลม เปิดลม เข้าระบบ หัวกดก็จะยกขึ้น ทีนี้เราก็ใช้งานต่อเนื่องอัดลายจีนได้เลยค่ะ นะมาให้ชมกัน นี่เราก็ใส่ ส่วนผสม นะคะ รอบแรกลงไปตามขั้นตอนการอัดอิฐ เหมือนเดิมเลยค่ะแล้วก็เอามา เข้าเครื่อง นะ เข้าเครื่อง กดลมอัดลงไป นะคะแรงลมตอนนี้ที่เราใช้กันอยู่เป็นแรงลมหกบาร์ เดี๋ยวก็ใส่ รอบแรกตำตำ กะระยะให้แน่นหน้าแข็งแรงนะคะสามสี่รอบแล้วก็ใส่ปูนทรายเติมเข้าไป นะ รอบสอง รอบหนึ่งนะคะด้านหน้า ใช้แรงลมนะคะเราจะอัด อัดด้วยหัวกดของเราที่มีสปริงอยู่ด้านใน กระจายความแข็งแรงแล้วก็สุดท้าย ยังต้องใช้มือนะคะเก็บ เก็บงาน ด้วยการ ใช้ไม้นะคะปาด เพราะงานงานงานอัดมือยังไงก็ยังต้องใช้ ตัวช่วยอยู่เพราะเรายังอยากคงความมีขอบทั้งสี่ด้านให้แล้วก็ตัวเครื่องอัดเป็นราคาประหยัดจับต้องได้ใช้งานกับบล็อก สาม อาร์ ของเราได้ทุกรุ่นนะคะที่เป็นขนาดเดียวกัน เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหัวกดไปเป็นรุ่นกลมให้ชมกันนะคะหลังจากเราอัดตัวจีนเสร็จแล้ว อ่ากลับด้าน อ่ะเดี๋ยวไปชมใกล้ๆกัน อ่ามาดูพี่ทนอัด ถอดตัวจีนให้ดู เนี่ยค่ะตามสไตล์ สาม อาร์ เลย ซื้อเครื่องอัด ช่องลม สาม อาร์ เนี่ยสามารถใช้งานกับตัว กล่องแกนใน อันเดิมได้ทั้งหมดเลยนะคะที่เป็นขนาดเดียวกัน มาซื้อเพิ่มเฉพาะหัวกดอัจฉริยะเท่านั้นนะคะลูกค้าสามารถเดินพิมพ์ได้คือระหว่างที่มีการถอด กล่องนอกออกเนี่ยลูกค้าจะใช้คนงานหรือผู้ช่วยอีกคนหนึ่งทำหน้าที่ถอดปลด แล้วก็ไปตากส่วนคนที่อยู่หน้าเครื่องก็เนี่ยค่ะทำหน้าที่อัดต่อเนื่องไปได้อ่ะโอเคพี่ทนยกมา ยกมาตากเลยเดี๋ยวเราค่อยมาให้ดูกันอีกทีนึงเนาะว่า งานเขามีที่ไว้ไหม ตรงนี้ตรงนี้ได้ไหม อ่ะ พอไหมพอไหม โอเค โอเค เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนให้ดูเป็นหัวกดตัวกลมอีกอันหนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะ ลายจีนที่เราอัดจากเครื่องอัดเมื่อกี้นี้ หน้าเนียนเสมอกัน พอดีว่า เราไม่ได้ทำความสะอาดมีซุปเปอร์ลีนติดลงไปนิดนึงตรงนี้ แต่ไม่ได้เป็นปัญหานะอันนี้เราอัดตัวอย่างให้ลูกค้าชมกัน นี่ นี่ตัว แสงแสงไม่เยอะวันนี้ อาจจะเห็นขอบมุมกันไม่ชัดเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเรามาชมพี่ทน เดี๋ยวนะพี่ทนอย่าพึ่งนะ เจ๊จะให้ดูตอนถอดออกด้วย อ๋อพี่ทนถอดออกเรียบร้อยแล้ว โอเค เอาหัว เอาหัวลายจีนออกไปแล้วนะ โอเค หัวกลมมานะ หัวกลมมาเราจะใช้กับ ตัว ที่เป็น นี่ ขอบร่อง โอเค เป็นรุ่นใหม่นะคะเป็น กลม ยกแผง ห้านิ้ว ใช้ได้ทั้งกับหน้าเรียบแล้วก็หน้าขอบบัว ประกอบ กล่อง ข้างนอกเหมือนเดิมใส่หัวกด อัจฉริยะรุ่นลายกลมห้านิ้วลงไป แล้วก็เอาเข้าเครื่อง เอาเข้าเครื่อง นะ เดี๋ยวดูพี่ทนเขาจะ ปล่อยลมเข้ามา อันนี้เปิดหรือปิดนะ อันนี้ปิดลมนะ อ่าปิดแล้วก็ ให้หัวกดเขาลงมาปรับหัวกดกับ ฐานยึด นะคะหัวกดกับฐานยึดให้เข้ากันแล้วก็หมุนล็อก หมุนล็อก หมุนล็อกตัวนี้ตัว เนี่ยทำงานคนเดียวได้เลยนะคะหมุนหมุนล็อก ฐานยึดกับหัวกด ด้วย หางปลา ให้แน่นแค่หมุนไม่ไปนะมันก็จะล็อกทั้งสี่ด้าน ไว้ เพื่อ ยกหัวกดขึ้นลง โอเค เนี่ยค่ะเรียบร้อยโอเคเปิดลมเลยครับ เปิดลม หัวกดก็จะยกขึ้นอ่า นี่ครับทีนี้เราก็จะทำงาน อัดลายกลมกัน ต่อไปได้เลยนะคะเนี่ยที่บอกว่ามันง่ายแล้วก็สะดวก ภายในเครื่องเดียวนะคะ สามารถทำ ทุกแบบที่เป็นขนาดเดียวกันได้ บางแบบใช้หัวกดร่วมกัน นะคะเดี๋ยวอย่างตัวกลมตัวนี้ที่สาธิตให้ดูเนี่ยเดี๋ยวเราจะอัดตัวกลมที่เป็นลำโพงแบบซุปเปอร์ลินให้ชมด้วย โอเคตอนนี้เราอัดตัวกลมยอดนิยมนะคะเป็นขอบบัว แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางห้า ห้านิ้ว โอเคตอนนี้พี่ธม อัดรอบแรกไปแล้วนะคะ เน้นรอบแรก แล้วก็รอบสอง นะคะ มี มีคนงานเราเนี่ยมีหน้าที่ ใส่ส่วนผสมลงไปให้เต็มนะคะแล้วก็เอาเข้าเครื่อง อันนี้เราดีไซน์ออกแบบมาจากนักออกแบบที่ยอดเยี่ยมของเราเนาะท่านใส่ท่านใส่ stopper แล้วก็มีความพอดีของ กล่องนอกกับเครื่องนะคะ ดังนั้นลูกค้าจะมีโอกาสทำงานผิดพลาดน้อยมาก นะ พอรอบสุดท้ายโอเค เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกัน ยังต้องใช้มือคนช่วยอยู่นะคะสำหรับขั้นตอนสุดท้ายการปาดงานให้เรียบ ตามสไตล์ของบล็อก สามอาร์ เรา โอเคเวลาช่างที่ได้อิฐที่เนียนๆสวยๆไปก่อจะเก็บงานน้อยมากๆอันนี้เป็นข้อดีหนึ่งอันที่ลูกค้าควรจะทราบไว้เนาะเพราะว่าเวลาก่ออิฐจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของการเก็บงานน่ะ ค่าตัวช่างนะคะ ค่อนข้างราคาสูงณปัจจุบันคือต้องใช้แรงงานคนเนาะ ถ้าเกิดเราอัดอิฐสวยๆให้ลูกค้าแล้วเนี่ยก็จะช่วยเซฟในส่วนนี้ได้ โอเคเรียบร้อยเราก็จะใช้กระเบื้องแผ่นเรียบนะคะ ประกบเพื่อถอดชิ้นงาน ใช้รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่เราใช้ขาปลดล็อก ยกขึ้น แล้วก็ เนี่ยเนี่ยง่ายๆแบบนี้เลย วาง วางแม่เหล็กแล้ว ขัน หางปลานะคะแยกกล่องซ้ายขวาออก นะคะ ยกแม่เหล็กนีโอออก ได้ชิ้นงานสวยๆเอาพี่ทนยกไปตากเลยได้ไหม เอาเอาจริงๆอยากจะทำลายจีนเจเจให้ดูอีกตัวหนึ่งนะแต่ว่า โอเค โอเค วางได้เลยครับ อ่าโอเคเดี๋ยวพี่ทนเตรียม รุ่นที่เป็นลำโพงอีกอันหนึ่ง เนี่ย เนี่ยจริงๆเรามีลายนี้จะสาธิตอีกอันนะเปลี่ยนหัวแต่ว่า จะทำตัวกลมให้ชมก่อน เดี๋ยวเราพามาดูกันใหม่อีกทีนะ มาดูพี่ทน อัดต่อเนื่องนะคะจากหัวกด ลายเดิมคือรุ่นวงกลมเนาะ เราก็จะมาทำเป็นกลมลำโพงตัวนี้ให้ให้ดูกัน พอไหมส่วนผสมพอไหมครับ คิดว่า เดี๋ยวเราเราจะ ขอ โละตัวลายจีนเนาะพอดีมันมีแผลที่เป็นซุปเปอร์ลีนอยู่ด้านหน้านิดนึงตรงนี้นะคะ เอาไปทำลายกลมให้ดูเนื่องจากว่าเราอัดตัวอย่างวันนั้นเราผสมออกมาไม่เยอะอ่ะพี่ทนยกยกลายจีนไปโละโละได้เลยอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงข้อดีของการอัดมือเนาะถ้ามันยังไม่แห้งเราสามารถโละได้โอเคอุ้ยเสียดายจังเลย อ่ะ เดี๋ยวเราเอามาอัด อัดตัวกลมให้ชมกันนะคะแล้วเผื่อจะก่อนจะจบ เราจะให้ดูการเปลี่ยนหัวที่ ง่ายนะง่ายดายในการเปลี่ยนลายในการทำ โอเค เนี่ยประกอบ ประกอบพิมพ์เหมือนเดิมนะคะ ตัว รุ่นที่เป็นแยกเป็นอิสระเนี่ย อาจจะ ใช้ ยุ่งยากกว่าตัว ที่เป็น ฐาน ฐานยกแผงนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ยากเกินที่เราจะทำกันนะคะ เนี่ยค่ะพอเราใส่ ประกอบพิมพ์ปกติเรียบร้อยดีแล้วก็ใส่ส่วนผสม ปูนทรายลงไปนะคะแล้วก็ยก อันเนี้ยตัวตัวแท่นยาวๆเนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้เป็นเราคิด ออกแบบเพิ่มเติมมาให้ลูกค้าทำงานจบได้ในเครื่องเดียวอ้าวพี่ทนเริ่มเลยครับ เนี่ย แล้วก็อัด อัดด้วยแรงลม เนี่ย อันนี้เรามามุมมาดูมุมด้านข้างกันเนาะ รอบแรกแน่น สามสี่ครั้งก็แน่นแล้วนะคะแล้วเราก็จะตักส่วนผสม รอบสองใส่ให้เต็มพื้นที่เลยค่ะ นะลูกค้าลูกค้าไม่ต้องกังวลนะว่าจะต้องซื้อเครื่องอัดหลายอันซื้อเครื่องเดียวใช้กันยาวๆนะทีนี้มันก็จะอยู่ในเรื่องของระบบลมที่เราจะต้องหาความรู้เพิ่มเติมกัน เนี่ยรอบสอง แน่นไหมพี่ทนขออีกสักตึกไหมหรือว่าโอเคอยู่ โอเค เดี๋ยวรอบสาม เรา ปรับปรุงกันมาหลายยกละ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเสถียรแล้วพร้อมจำหน่ายแล้วนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจ เป็น เครื่องอัดช่องลมระบบลมของ สาม อาร์ ทักสอบถามเข้ามาได้สำหรับราคาเปิดตัว จับต้องได้แน่นอน นะ ใช้แบงค์สีเทาประมาณ สามสิบ สามสิบห้า แบงค์ เนี่ยดูพี่ทน เก็บงานตัวกลมลำโพงนะคะ โอเค นี่ค่ะ งานที่ เน้นความประณีตนะคะลูกค้าที่ได้งานของเราไปก็จะสัมผัสได้ถึงความ เนี้ยบ พรีเมียมที่เราใส่ใจ ลงไปในช่องลมของเราทุกก้อน เนี่ยตัวนี้ดึงง่ายมากโอเค จะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยทำง่ายมาก มือใหม่มือเก่า ไม่มีบ่นแน่นอน แล้วงานโฟคือกว้าง ด้านหน้าด้านหลังแคบ ลมที่ผ่านช่องลมอะค่ะก็จะเพิ่มกำลังได้อีกแล้วมันมีมิติว่า มีความ private เนาะไม่ได้โล่งจนเกินไปโอเคพี่ทนยกมาเลยครับ อ่ายกมา โอเค นี่เลยโอเคเดี๋ยวพี่ทนเตรียมเปลี่ยนหัวตัว จีนลายจีนเพิ่มอีกอันหนึ่งก็ได้ไอ้เจเจก็ได้ครับ เนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะให้ดูการเปลี่ยนหัวก่อนที่เราจะ หยุด ให้ชม แล้วเดี๋ยวมีโอกาสอัด วิดีโอการใช้งาน ให้ดูกันช้าๆชัดๆอีกทีอันนี้เป็นครั้งที่สองเนาะสำหรับการซ้อมมือ ที่สำนักงานช่องลมของเรา อยู่ที่บางพลีเราฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศนะคะลูกค้า เนี่ยมันมันสวยมันคมจริงๆคือตอนแรกเราแก้ปัญหาเรื่องความ ได้งานที่ ไม่ได้เสมอกัน อืม เนี่ยเป็นตัวที่เราใช้เครื่องอัด ทดสอบ ตัวนี้ลายล่าสุดเนาะมันมืดๆหน่อยมองไม่ค่อยเห็นพอดีเราบ่มน้ำมันก็เลยมืด นี่นี่นี่เดี๋ยวนะ โอเคมันไม่ชัดเดี๋ยวไว้ถ่ายให้ดูกันใหม่ อ่ะมาดูกันต่อเนื่องกับการเปลี่ยนหัวกด ของ เครื่องอัด ช่องลมเรา อ่ะมาพี่ทน พี่ทนประจำ ประจำที่เลยนะอันนี้ก่อนก่อนจะจบวิดีโอนี้ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆอีกทีกับการเปลี่ยนหัวกดที่ อ่าเปลี่ยนใส่ตัวลายจีนเจเจ เนี่ยตัวนี้ตัวนี้เราไม่ได้อัดให้ดูนะปูนทรายเราหมดแต่ว่าเราจะเปลี่ยนหัวให้ดูได้ ปิดลมเนาะ ปิดแล้วก็เปิด ปิดตัวล่างเปิดตัวบนนะครับ แล้ว เนี่ยเขาก็จะ ลงไปอยู่ที่พื้น นะไม่มีแรงลมแล้วตอนนี้หัวกดก็จะตกไปอยู่ที่พื้นเราก็จะขัน เนี่ยไข สลักหางปลาตัวที่ยึดกับฐานออก นะคะทั้งสี่มุม แล้วก็เดี๋ยวนะทีนี้ปิดปิดวาล์วด้านบน ปิดวาล์วด้านบน แล้วก็เปิดวาล์วข้างล่างอ่านี่ลมเข้าไปปุ๊บ กระบอกสูบก็ดึง ฐาน แกนออก เรายกหัวกดอัจฉริยะออก ประกอบตัวใหม่นะคะประกอบตัวใหม่ เนี่ยประกอบตัวใหม่ ประกอบตัวใหม่เข้าไปเหมือน เราอัดด้วยมือธรรมดาเลยนะคะเป็นตัวยกแผง แล้วก็ใส่สลักหางปลาให้เรียบร้อยเตรียมหัวกดรุ่นนะโอเคเจเจคว่ำลงนะคะ ให้ สังเกตนะให้ถูกด้านนะคะนี่เราจะมีตัว สัญลักษณ์นะคะที่จะเป็นตัวเกี่ยวกับ อ่าโอเคพี่ทนเปิด ปิดลมนะปิดลมเพื่อให้เขายก เอ่อปล่อยปล่อยหัวกดลงไปยึดกับตัว แกน หัวกดโอเค แล้วก็ใส่ สลักหางปลานะคะเนี่ยค่ะมันจะเป็นฐานสองอันสี่เหลี่ยมที่จะยึดติดกันโดยการใช้หางปลาเกี่ยวนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะลูกค้า ไม่น่าจะมีอะไรง่ายกว่านี้ละ ในการเปลี่ยนหัวกดเนี่ยค่ะเห็นไหมคะพี่ทนทำงานคนเดียว ได้เลยถ้ามีผู้ช่วยเนี่ยก็จะง่ายกว่านี้เข้าไปอีกนะคะ โอเคพอแน่นแล้วอ่าโอเค เราก็จะเปิดลม เข้าไปปิดปิดตัวบนนะคะ มันจะมีวาล์วสองตัวเออแล้วก็เปิดตัวล่าง โอเค จากนั้นก็เริ่มเอา ไปทำก้อนต่อไปได้เลยนะคะดึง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 ตัวถังออกไปพี่ทนโอเคเนี่ยค่ะถ้าส่วนผสมเราพอเราก็จะอัดต่อเนื่องให้ดูกันเนาะแต่วันนี้ต้อง จบกันเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากๆสำหรับลูกค้าที่ติดตามชมกันสวัสดีค่ะ